ค่ะโค้ชน้ำนะคะ วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับกฎใหม่ของปี 2019 ที่เราเริ่มเปลี่ยนกันใหม่แล้วมาใช้แล้ว ว่ามีอะไรบ้าง เปลี่ยนไปจากเดิมยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เมื่อผู้เล่นทำลูกเคลื่อนที่ไม่มีโทษปรับ แต่ต้องนำลูกกลับไปวางที่เดิม ผู้เล่นสามารถที่จะเลือกย้ายคันธงหรือปล่อยคันธงไว้ในหลุม โดยไม่มีโทษปรับ ปี 2018 เราต้องขยับธงเพื่อที่จะให้ลูกลงหลุม 2019 เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกอยู่ต่ำกว่าพื้นผิวของกรีน ถือว่าลงสามารถหยิบได้เลย ไม่อนุญาตแคดดี้ยืนหลังผู้เล่นในแนวขณะที่ผู้เล่นกำลังยืนเพื่อเล่นลูก แต่ถ้าผู้เล่นเดินออกไปเล็งอีกครั้งแล้วกลับมาจดใหม่ ผู้เล่นจะไม่เสียโทษปรับ ดรอปลูกเท่าความสูงของหัวเข่า การสัมผัสทรายโดยไม่มีโทษปรับ การเก็บ loose implement แต่ไม่ควรทำให้ลูกเคลื่อนที่ การพิงที่ทรายโดยใช้ไม้กอล์ฟ ล้มที่ทรายไม่เสียโทษปรับ
ขอบคุณครับที่รับชมกันอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ